ต้อง สวัสดีนะคะ สมาชิกครอบครัวอะโทมี่สวยๆและหล่อทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องขอบคุณนะคะที่ได้โอกาสมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็ เมื่อกี้ตอนเต้นนะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้มันเต้นมากกว่าเขา เพราะปกตินะคะก็ พอมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะ ก็เป็นความปิตินะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทอะโทมี่นะคะ ที่ ให้เกียรติมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็ ความสำเร็จของเล็กนะคะ ครั้งนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ จะบอกว่า <laughs> วันนี้นะคะ เป็นวันที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะยืนอยู่บนเวทีนี้นะคะ เพราะว่า เล็กนะคะ ก็ Sales Master นะคะอ่าเดี๋ยวกัน <laughs> ขอโทษที <laughs> ตื่นเต้น ก็คือ New Diamond Master จิดาภาคุณากุลหันษานะคะ ก็ชื่อเล็กนะคะ ปกตินะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เป็น Diamond นะคะ และเป็น Sales Master วันสุดท้าย วันนี้ก็คือ Diamond ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่รู้สึกปิติยินดีนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่ เล็กเองอดีตนะคะ เล็กเคยทำธุรกิจค้าส่งเครื่องสำอางนะคะ มาหลายๆแบรนด์นะคะ ช่วงแรกนะคะก็รายได้ดีนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะก็ พอเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ นะคะ ก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ด้วยธุรกิจของเล็กนะคะ ตอนนั้นรายได้ตกมากค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จเล็กก็มองหาโอกาสว่าจะทำธุรกิจอะไรดีนะคะ ว่า จะสามารถที่ทำให้เล็กอยู่รอดนะคะ ก็เมื่อสี่ปีที่แล้วนะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ผู้ให้โอกาสนะคะ ที่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้แนะนำธุรกิจอะโทมี่ทำให้เล็กได้ใช้สินค้าอะโทมี่นะคะ ช่วงนั้นมีปัญหานะคะ หน้ามีปัญหาอย่างมาก แล้วก็พอได้เปิดใจใช้สินค้าแล้วรู้สึกประทับใจในตัวสินค้าของอะโทมี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ตัดสินใจนะคะที่ จะ มาทำธุรกิจแล้วค่ะ เพราะว่าพอหลังจากที่ใช้แล้วเกิดความประทับใจก็เข้างาน Success Academy ค่ะ พอได้เข้างาน Success Academy แล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ่อเราต้องรู้แล้วว่าธุรกิจของเราไปต่อไม่ได้นะคะ เราเราเห็นโอกาสเห็นช่องทางนะคะ ว่าธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่สามารถทำให้เรามีชีวิตที่รอดนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ ก็ใหม่ๆนะคะ ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เมื่อสองปีแรกนะคะ ก็ทำทำมั่งไม่ทำมั่ง แล้วก็ไม่ค่อยเข้าระบบเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่ตัวเองไม่ค่อยมีวินัยนะคะ พอตอนหลังเสร็จก็รู้สึกว่าเออตัวเองได้มาทำตรงนี้รู้สึก ประทับใจตรงนี้มากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะก็ตัวเองก็มาทำแล้วรู้สึกมีรายได้ดีขึ้นแล้วก็เกิดความประทับใจตรงนี้มากขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ขอบคุณท่านประธานปาร์คแล้วก็ขอบคุณ ผู้นำนะคะชาวไทยและชาวเกาหลีนะคะก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะผู้ให้โอกาส ทำให้เล็กได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะสปอนเซอร์ทุกๆที่ดูแลเล็กนะคะแล้วก็สปอนแล้วก็ผู้ที่ให้โอกาสเล็กนะคะก็ทุกผู้นำทุกๆท่านนะคะทุกๆสายงานนะคะที่ทำให้เล็กได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณ partner ขอบคุณ ทุกๆท่านท่านนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนสินค้าเล็กนะคะต้องต้องบอกว่าขอบคุณบริษัทอะโทมี่ครอบครัวอะโทมี่ทุกท่านนะคะทำให้เล็กได้ ประสบความสำเร็จ <laughs> แล้วก็ทุกทุกคนนะคะก็ ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ทำให้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกความสำเร็จนะคะด้วยเล็กเองก็อายุหกสิบปีแล้วนะคะปีนี้ก็อยากจะขอเป็น สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะคะอายุหกสิบปีอย่างเล็กๆยังสำเร็จได้ทุกท่านเชื่อว่าทุกท่านก็สำเร็จได้ค่ะ <laughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะว่าคนอายุหกสิบปีอย่างเล็กนะคะยังสำเร็จได้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มีโอกาสสำเร็จเหมือนกับเล็กได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ New Diamond Master คุณภูดิตและคุณจีดาภา คุณากูลหันษาครับ
ค่ะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ และ New Diamond Master นวกชหอมแก้วค่ะ
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นที่มาเจอสมาชิกนะคะอะโทมี่ทุกท่านเลย ไม่ใช่ตื่นเต้นเวทีนะคะ ตื่นเต้นสมาชิกที่ให้กำลังใจนะคะ ก่อนอื่นคะขอแนะนำนะคะ New Diamond Master นภกฎหอมแก้วค่ะ จากปัตตานีค่ะ เมื่อกี้นี่เต้นเหนื่อยนะคะ แต่พอมาขึ้นข้างบนเวทีไม่เหนื่อยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเห็นตาดำๆมองมันเนี่ยจ้องที่ตัก ตักรู้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อายุมากแล้วทำไมทำไปได้ยังไงนะอ่า เมื่อกี้นี้อิจฉาเขาไหมคะ รหัสคู่ค่ะ แต่ตักรหัสเดียวค่ะ ที่ตักกล้าพูดว่าอะไรรู้ไหมคะตักไม่มีสามีค่ะ แต่ตักอยากได้คู่ค่ะ ชื่นใจไม่รู้จะบอกยังไง คู่ของตั๊กฟังให้ดีนะคะ ไม่ใช่คู่นี้ค่ะคู่ชีวิตค่ะ ฟังให้ดีนะคะตำแหน่งต่อไปคืออะไรคะจาก diamond ชาลอนค่ะอยากหาคู่ชาลอนค่ะ อ่า โอเคไหมคะอยากหาแบบตั๊กไหมคะอ่าชาลอนเพราะอะไรรู้ไหมคะเห็นตาดำๆนี่ค่ะ partner มาค่ะเต็มขโยงเลยค่ะวันนี้สองคันรถค่ะ แล้วก็ภูมิใจกว่านั้นค่ะ ทำไมคะ อยู่มาตั้งนานค่ะปัตตานีเพิ่งได้ศูนย์ดีเด่นค่ะ ดีใจไหมคะ อ่าใครบ้างไม่ดีใจคะครั้งแรก มาพร้อมกันเลยค่ะทั้งศูนย์ดีเด่นค่ะทั้ง diamond ค่ะ อ่าทั้ง sales master สี่ท่านเลยค่ะ อ่า ขึ้นเพราะอะไรคะ ขึ้นด้วยพลังค่ะ พลังของ partner ค่ะ ตั๊กไม่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยค่ะแค่บอกว่าอยากจะขึ้น diamond อ่า sales master ว่าไงคะ โอเคค่ะ อยากจะขึ้นใครล่ะคะซิมิค่ะ หกท่านตั๊กบอกเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวมันล้นค่ะไม่พูดเล่นค่ะอันนี้อ่าจับมือค่ะขึ้นเลยค่ะ diamond ไม่รอแล้วค่ะมีสปอนเซอร์ไว้ทำไมคะอ่าที่กรุงเทพปรึกษาเลยค่ะอ่า ปรึกษาทำแล้วสนุกมากการขึ้น diamond ไม่อยากบอกโมนะง่ายมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ partner คือเทวดาค่ะ สปอนเซอร์ที่ ที่อยู่บนตักนะคะไม่เอ่ยชื่อนะคะคงรู้นะคะว่าใครหน้าตาแบบนี้ เขาบอกว่าน่ะเรียนคำพูดหน่อยนะคะ เขาบอกว่าสปอนเซอร์ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนค่ะ คนที่ซุปเปอร์แมนของตั๊กคือใครรู้ไหมคะ partner ค่ะ ตั๊กก็ได้คำนี้ไปบอก partner ตั๊กค่ะที่เป็น sales master ต่อไปคุณต้องเป็นอะไรคะสปอนเซอร์อ่าต่อไปคุณก็ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนค่ะ อ่าต่อไปคุณก็ได้ partner เป็นซุปเปอร์แมนเหมือนกันค่ะอ่าแล้วสปอนเซอร์บอกว่าเราทำอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นนะคะแต่ตั๊กได้จริงค่ะอันนี้ ได้สมใจเลยค่ะอันนี้ไม่เหนื่อยค่ะง่ายนิดเดียวลองขึ้นดูสิคะ อ่า ไม่ลองไม่รู้นะคะ diamond ค่ะ ง่ายมากอ่าการันตีปีนี้นะ ถ้าไม่ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก่อนคงไม่อะนะนะเพราะว่ามีอะโทมี่ จะขึ้นชาลอนให้ดูนะคะอ่า ถ้าชาลอนไม่ได้ค่ะนะคะ มีอีกตำแหน่งหนึ่งคะรอคอยไปค่ะตำแหน่งอะไรคะ auto sales อ่าพร้อมไหมคะ partner พร้อมใช่ไหมคะดังๆหน่อยค่ะพร้อมไหมคะ โอเคชื่นใจค่ะนี่ค่ะจากแม่ค้ายังลืมบอกประวัตินิดนึงนะคะจากแม่ค้าขายข้าวค่ะ ตัวดำล่ำปึ๊กหน้าผากแววไหมคะ อ้าวแววเพราะเหงื่อค่ะ <laughs> พูดเล่นค่ะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะเต้นมากเหงื่อออกค่ะก็แววไปผสมกับไอ้นี่อะโทมี่เนี่ยค่ะอันนี้แววไปใหญ่เลยค่ะแต่โทษนะคะถึงหน้าจะไม่แววนะคะผิวพรรณนะคะเหมือนเด็กเหมือนวัยรุ่นเลยค่ะเดี๋ยวบอกให้อ่าสี่สิบห้ายังอายนะคะแต่นี่ค่ะ หกสิบแล้วค่ะเหยียบเข้าแล้วค่ะเหยียบนี่ค่ะ ได้เงินบำนาญแล้วนะคะ บำนาญอะไรคะประกันสังคมค่ะ สะใจไหมคะยิ่งมีพลังค่ะพลังอะไรไหมเห็นอิมพีเรียนแก่ขนาดนี้ยังได้เลย แล้วตักแก่ขนาดนี้ไม่ได้มันโลไปสิใช่ไหม ความแก่ไม่ใช่อุปสรรคอายุไม่ใช่อุปสรรคยังเต้นได้เลยเมื่อกี้นี้ วัยรุ่นใหม่มีไหมคะแก่ๆทั้งนั้นเลยค่ะหน้าเวทีเมื่อกี้นี้ ขอบอกไว้นะคะ อุปสรรคไม่ใช่อายุค่ะอยู่ที่หัวสมองค่ะ ถ้าเข้าระบบสำเร็จทุกคนเลยค่ะ แล้วดูบอกว่า partner ตักนะคะ ดื้อแต่ตักก็ทนค่ะแต่ไม่ด่าค่ะ ตักนี่แหละค่ะจะทำให้เขาเห็นว่าตักเข้าระบบสำเร็จจริงๆค่ะอันนี้ ตักเชื่อว่าในที่นี้นะคะที่เข้าอะโทเมียนไม่ว่า Power Talk ไม่ว่า product อะไรเห็นหน้าตักทุกวันเลยค่ะทุกรอบเลยค่ะตักไม่เคยขาดค่ะ แล้วก็ไม่ปิดกล้องด้วยนะคะสู้ค่ะเห็นผู้นำทุกท่านเลยค่ะนั่งอยู่เนี่ย ตักรู้จักกันได้ไงคะทางซูมค่ะ เพราะผู้นำที่ที่มานั่งนั่งในข้างหน้านี่ค่ะเขาก่อนเขาก็นั่งข้างหลังอะค่ะ เดี๋ยวตักก็นั่งข้างหน้าเหมือนกันค่ะอีกไม่นานค่ะ ทำไมคะ อะโทมี่นี่ทำให้เราตื่นตัวไหมคะแล้วก็สวยด้วย พี่ตั๊กไม่สวยแต่พี่ตั๊กเป็นคนน่ารักอยากจะจะชมพี่ตั๊กนะคะว่าคนสวยตั๊กไม่ใช่คนสวยค่ะตั๊กเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็รักทุกคนค่ะแล้วก็รักอะโทมี่หัวปักหัวปั๊มแล้ว ไม่อยากจะบอกนะคะ ตอนนี้นะคะไม่เป็นแม่ค้าแล้วนะคะบอกตรงทำอะโทมี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ อ่า เลิกเป็นแม่ค้าเมื่อเดือนอะไรคะเดือนมีนาค่ะพอขึ้นตำแหน่งเมษาค่ะ ไม่ทำค่ะเพราะว่า จะจดจ่อค่ะจดจ่อกับอะโทมี่ค่ะ การจดจ่อเพราะอะไรไหมรู้มาจากใครไหม พวกท่านอิมพีเรียนผู้นำก็พูดค่ะทำงานแบบจดจ่อค่ะจดจ่อค่ะจดจ่อจดจำอะโทมี่ค่ะทุกคำพูดของผู้นำค่ะเราต้องจำค่ะจำเพื่อไปปฏิบัติค่ะ จับด้ามมีดนะคะ ไม่ใช่จับปลายมีดค่ะ ผู้นำบอกค่ะเพราะฉะนั้นพี่ตั๊กต้องฉลาดฉลาดเหมือนสปอนเซอร์พี่ตั๊กไงคะ เพราะฉะนั้นคงจะรู้นะคะว่าสปอนเซอร์ตั๊กเป็นใครนะคะฉลาดมากค่ะ แล้วเราก็จะไปด้วยกันนะคะสำเร็จไปด้วยกันถ้าสปอนเซอร์ตั๊กอ่ะเขาบอกให้ตั๊กไล่ให้ทันนะคะ ไม่ต้องแซงได้ค่ะแต่ไล่ให้ทันค่ะ พูดเล่นค่ะถ้าแซงได้ก็ดีเนาะ ไม่บังอาจค่ะนะคนเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ขอบคุณนะคะวันนี้ที่นั่งฟังตั๊กแล้วก็ ให้กำลังใจตั๊กแล้วสุดยอดเลยตั๊กเป็นคนคุยสุดท้ายไม่เป็นไรค่ะ late นิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ ตั๊กมั่นใจแล้วตั๊กดีใจนะคะพอรู้ว่าคุยสุดท้ายเวลามีค่ะอันนี้ late นิดก็ต้องฟังค่ะถ้าไม่ฟังก็ต้องฟังค่ะ แล้วเราสำเร็จไปด้วยกันนะรอคอยเจอกันที่ซูมนะคะทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับ New Diamond Master นวกฎหอมแก้วครับ
รักทุกคนนะ ลง ลงไม่ถูกเลย
แหม่ ครับ